จากนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงประกาศหาแนวร่วมที่ขันอาสาเข้าไปพิสูจน์ ว่าสิ่งที่หญิงวัยกลางคนได้ยินมานั้น มันคือปีศาจหรืออะไรกันแน่ หลังจากได้อาสาสมัครร่วมสิบคน วันต่อมาทั้งหมดจึงมุ่งหน้าเข้าป่าตั้งแต่เช้ามืด โดยมีหญิงวัยกลางคนติดตามไปด้วย เพื่อนำทางไปยังจุดเกิดเหตุ ทั้งหมดใช้เวลาเดินทางเกือบสองชั่วโมง ในที่สุดก็มาถึงยังปลายทางที่ต้องการ สายตาทุกคนจับจ้องไปยังดงไผ่หนาทึบหลายสิบกอ ภายในไม่ต่างจากอุโมงค์ถ้ำ ต้นไผ่แถบอาเซียนมักจะกอใหญ่และแทงยอดสูงหลายเมตร หญิงวัยกลางคนชี้นิ้วไปตรงกอไผ่กอหนึ่งที่ลึกเข้าไปประมาณ ห้าสิบ เมตร แกบอกเสียงมันดังมาจากตรงนั้น ว่าไปมือไม้สั่นระริกไปด้วยความกลัวทำเอาหลายคนพลอยใจเสียไปด้วย ผู้ใหญ่แม้ส่วนลึกจะหวั่นๆแต่ด้วยคำว่าผู้นำมันค้ำคอ ต้องพยายามข่มอารมณ์ตื่นกลัวเอาไว้ แกขบกรามแน่นและเดินนำหน้า บอกทุกคนแยกตัวออกเป็นสองกลุ่ม แล้วตีวงโอบล้อมเข้าไปอย่างช้าๆ ทุกคนพยักหน้ากระชับอาวุธในมือมั่น ผู้ใหญ่สะบัดปืนไรเฟิลยาวแบบคานเหวี่ยง รุ่นโบราณพ่อให้มา กระชับเล็งตรงไปยังด้านหน้า พร้อมสืบเท้าเข้าไป กระบอกไฟฉายวาดลำแสงไปมา บรรยากาศข้างในอับทึบเหม็นชื้น รอบข้างมืดสลัวทั้งที่ยังเช้า ไอหมอกจางๆลอยกรุ่นเหนือซากเศษใบไผ่ที่หล่นกองทับถมเป็นทะเล บางคนโดนตัวทากเล่นงานเข้าแล้ว เสียงฝีเท้านับสิบดังสวบ สวบ ทุกคนเคลื่อนตัวเข้าไปช้าๆ ไม่มีเสียงพูดคุย ท่ามกลางความเงียบงันของป่า ขนาดมากันเป็นโขยง ยังขนลุกเกลียวเสียวสันหลังได้ขนาดนี้ กอไผ่ลำโตรออยู่เบื้องหน้าไม่ไกลนัก เสียงหัวใจดังตุ๊บตับ เมื่อภาพผีกองกอยเขี้ยวยาวผุดขึ้นบนหัว คิดต่อว่ามันคงซุกซ่อน รอจังหวะกระโจนเข้าใส่ บางคนเผลอกลืนน้ำลายเสียงดังเอื้อก เมื่อสองกลุ่มโอบกระชับวงล้อมแคบเข้าไป เดินเข้าไป ทันใดนั้น